สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ กันในช่วงเย็นแล้ว 5 โมงเย็นแล้ววันนี้นะครับกับคิวเคลือบแก้วที่ทำมาทั้งหมด3วันเต็มๆนะครับกับอีกหนึ่งคันนะที่ จะบอกว่ายากก็ไม่ยากง่ายก็ไม่ง่ายเพราะว่าในส่วนของรถที่ ไม่ได้ออกมาใหม่ป้ายแดงมีการใช้งานมาหรือมีอุปสรรคมากกว่านั้นนะครับก็จะมีเหตุผลต่างๆกันไปนะครับในส่วนของคันนี้นะฮะนอกเหนือเสียจากการที่เราไปอัดคันนี้เคลือบ คันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยมานะครับและเราไม่ได้เป็นคนลอกและเราไม่ได้เป็นคนติดเนาะตอนนี้เราเป็นคน เตรียมผิวให้หลังจากที่ทางร้านสติกเกอร์เขา ลอกสติกเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วมันก็จะมีคราบสติกเกอร์ที่อยู่บนรถ ซึ่ง ไม่ใช่เป็นคราบสติกเกอร์แล้วนะเป็นรอยที่อยู่บนสีรถและก็สีรถมีการทรุดโทรมไป หลายส่วนนะครับแต่เราก็กู้กลับมาได้ค่อนข้างดีนะฮะตอนนี้ผม จะบอกว่าหลังจากที่เราทำเคลือบแก้วแล้วเนี่ย มันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกันรอบๆก่อนขอเปลี่ยนเป็นกล้องหลังแป๊บนึงนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะฮะสำหรับ Honda Jazz สีดำคันนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดไฟนิดนึงเพราะมันสว่างเกินไป นี่ เงางามน่าดูชมเลยทีเดียวนะครับกับ โปรแกรมการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกภายนอกทั้งหมดนะครับแล้วก็ล้อแม็กกระจกนะครับส่วนที่อาจจะแก้กู้กลับมาไม่ได้ก็ในส่วนของหลังคาเห็นไหมครับมันจะเป็นฝ้าๆนิดนึงตรงนี้เกิดจาก สีของตัว รถเนี่ยมัน โดน ความร้อนกัดนะครับแล้วก็เดือด สีมันเลยออกไปเป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าขัดให้เงาเนี่ยก็คือหลุดสีแล้วคือทั้งคันสีเดียวกันหมดเลยนะไม่ใช่ว่ามันคนละคันนะฮะแต่ว่าสามารถกู้กลับมาได้ระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็น่าภาคภูมิใจพอสมควรเพราะว่าในส่วนของตอนแรกที่มามันไม่ใช่อย่างนี้ท่านเจ้าของรถจะทราบดีนะครับแล้วก็ตอนนี้พาไปดูในห้องแต่ผมว่ามันนะยังเงาไม่สะใจใครหลายคนนะตอนนี้ด้วยสไตล์ผมนะถ้าแบ่งช่วงเย็นๆเงี้ยเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกด้วยนะ ตอนนี้อ่ะเข้ามาเอาคันนี้ออกไปข้างนอกให้หน่อยครับจาน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะจบไลฟ์สดกันหน้าข้างนอกเลยเนาะอันนี้ขอปิดแอร์แป๊บนึง สักครู่นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรา ไปดูคันข้างนอกกันนะครับ โอ้ยใจเย็นดิโอ้โห แม่ง รีบรีบจริง โอเคนะพาไปดูข้างนอกกัน เงาสะใจจริงๆรับรองข้างในอีกอย่างหนึ่งดูข้างนอกนะโคตรสวยอ่ะพาดูพร้อม กัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการตรวจส่งงานไม่ได้ตรวจงานแล้วส่งงานขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็อยากจะพามาดูนะฮะว่าความเงาเนี่ยในขณะที่เวลาออกจะโพเพโพเพระดับหนึ่งนะก็ไม่ได้แดดแรงมาก แสงอย่างเงี้ยทำให้เห็นถึงคราบน้ำยา ว่าคราบน้ำยาจะเยอะขนาดไหนนะครับแต่ตอนนี้จะบอกไว้เลยว่าข้างนอกนี่เงาจัดจริงๆสวยงามมากๆอย่างที่บอกนะครับนี่คือแสงจริงๆนะฮะในช่วงเย็นๆนะครับก็จะทำให้รถของท่านมีความเงาสูงสุดสามารถมองคราบน้ำยาได้ด้วยว่าตรงไหนยังเช็ดไม่หมดอะไรยังไงนะฮะเราก็จะค่อยๆเก็บนะครับก็ถือว่าเป็นการตรวจงานแล้วก็ส่งงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเคมากๆนะครับถ้า สำหรับวันนี้นะ ก็คงจะไม่มีอะไรมากที่จริงเราตรวจงานไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้เราพามา ส่งงานนะครับกันในช่วงแดดแบบนี้นะครับแล้วก็แสงดีๆอย่างนี้ทำให้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ สีสันสวยงามมากๆนะครับสีดำดำสะใจถ้าท่านอยากเห็นความเงานะครับพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสนะอาจจะส่งให้ดูนะครับ ว่าตอนเช้าแดดจะจัดเป็นยังไงนะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ Auto Detailing นะฮะ มิกกี้เสร็จรถสวยนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมนะไปกับความสวยงามนะครับ จากผลงานการเคลือบแก้วนะครับที่มีอย่างนี้มาทุกวันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับที่สวยใสอย่างนี้ตลอดนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing แล้วก็รถ Honda Jazz นะครับมามุม โอเคคันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะส่งงานกันนะตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้ว คิวที่จองรีบเข้ามาเลยครับตอนนี้นะครับ ก่อนที่จะสายเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ